ครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมนะครับ ซึ่งในวันนี้ เราก็มาเอาชีวิตรอดกับพี่มิมเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวนะ โอ้ no มันกำลังมา ช่วยกูด้วยกูกึกกึกสตีมันกูตูดู ถึงมเจอเด็ก พี่มิมรีบมารหัสศูนย์เหมือนเดิม เร็วรีบพี่มารหัสศูนย์เหมือนศูนย์เหมือนเดิม โอ้โห เดี๋ยวตายก่อนอะ สภาพ พี่มิมไม้กระบองอันสุดท้ายแล้วนะ เนี่ยมันจะพังแล้วอะทำไงดีอะ หนึ่ง สอง
ตกน้ำ
สาม สี่ หนูจะทำอาวุธเผื่อด้วยนะ โอ้ no โอ้ของเต็ม กูจะยิงมัน กูจะใช้อาวุธประชิดอะ เออได้แล้ว อีกตัวหนึ่งไปไหนอะ
เลือดเหลือสิบ
ฮะ เลือดเหลือสิบขอเหลือเลือดเหลือสี่ โอ้เฮล อะ เกือบแล้ว โอเค
กำลังขึ้นไป
กำลังสู้ อยู่ ได้หนึ่งแล้ว โอเคสอง สวยได้สวย หนูเจอพ่อค้าเหมือนเดิม สว่างได้ทุกตอนคืนตอนกลางคืนเราก็เห็นทุกที พี่หนูเจอแล้วผลึกอัจฉริยะ ชิ้นอัจฉริยะ ชิ้นอัจฉริยะไม่มีในกล่องจำได้ไหม ความลืมตอนที่แล้วอะมันไม่มีเราต้องรีบซื้อหาจากพ่อค้าด่วนเลยนะ เพื่ออัปเกรด อ้าว what the hell what the hell is this
อะไร
ต้องเติม M coin ไม่มีอะไรของดีของแกเลย พี่มิมเกิดอะไรขึ้น
ตาย
อ้าว
เกิดใหม่แล้ว
รีบๆนะพี่มิม ร้อยเช้าแล้วเราวันนี้เราจะมาสร้างบ้านกัน เราได้ของครบแล้วใช่ไหมเนี่ย น่าจะครบแล้วดูดิตอนที่พี่มิมไม่ได้เล่นดูดิไม่ว่าไม่ได้ว่าง พี่มิมสังเกตไทเทเนียมไหมเยอะขึ้น
อืม
แหมไปเก็บมา พี่มิมรีบๆเลยนะขึ้นมายังครับ
ยัง
อ้าวยังไม่ขึ้น เออหนูเจอนก นกมันกำลังฆ่าตัวตายเหมือนในเหมือนของในพิทแฮทเลย Oh no
อะไรกันนะ
ไอ้แมงมุม fucking โอ เอ็ม จี นึกตกเพราะไอ้แมงมุมบ้า หนูรีบชูนิ้วกลางใส่แมงมุมเลย เดี๋ยวมีมันติด
ขึ้นยัง
เรามองไม่เห็นนาทีนี้เราตายกันแน่ๆ
Help me help me
เดี๋ยวมีเราต้องหาของ กลางวันผู้กลางวันกลางคืนเบิกเพื่อ พี่มิม เอามาเลยเบิกหนึ่ง มา โอเคสว่างเรียบร้อย พี่มิมตรงจุดเกิดอะพี่มิมลงมาก่อนเดี๋ยววันนี้เรามาสร้างบ้านดีกว่า <laughs> อ่าตรงที่เราไปเอาชีวิตรอดตอนที่แล้วอะ
บ้าน
พี่มิมจำตอนนั้นได้ไหม คือตอนที่พวกเราเกิดอะ
อืม รอด้วยรอด้วย
เนี่ยพี่มิม คือตรงตรงเนี้ยเวลาตอนที่หนูเกิดตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมีตรงนี้เราไม่เคยไปสำรวจเลยเราต้องรีบไปนะ เจอคนป่าด้วย Who a man shot Who a man shot
ตกน้
Who a man shot Who a man shot น่าพี่มิ้นไม่เห็นเหรอเกาะตรงนู้นอะ คือตอนที่พวกเราเกิดเราไม่ได้เคยไปตรงนู้นเลยนะ
ใช่แต่เราหาที่สร้างบ้านก่อนได้ไหม
อ่าได้โย แป๊บหนึ่งนะ ติดดีทั้งคู่กันเลย
ไปไหนเนี่ย
ก็ไปขึ้นไปเกาะไฟฟ้าเนี่ยพี่มิ้มไปเก็บทรัพยากรก่อนนะ เดี๋ยวหนูจะไปสำรวจเอง
จะสร้างบ้านเหรอ
พี่มิ้มก็ไปตัดต้นไม้ก่อนนะครับ บูอเมซอน กำลังขึ้นไป แม่ อัดคลิปอยู่ พี่มิ้มเดี๋ยวกำลังขึ้นไปยังช้ามาก ตอนลงแบบโคตร speed อะ
ด้วย เก็บไม้แล้ว
นึกว่าโซนิกซะอีก ก็ดีเฮสเอาเปิด achievement ค่อยรับ achievement
เก็บไม้แล้ว
รับรางวัล โอเคได้แล้วพี่มิมหนูได้เชอรี่มา
เก็บไม้ได้สี่อันแล้ว
โอเคเดี๋ยวหนูไปดูก่อนนะว่าด้านบนนั้น มันมีอะไรไหมถ้ามีเหรอ ให้พี่มิมไปสร้างบ้านด้านบน เฮ้ยพี่มิมเราเจอต้นไม้หายากตอนตอนนั้นอะพี่มิมรู้ไหมทำไมถึงหนูห้ามให้พี่มิมเก็บรังผึ้ง
ทำไม
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผึ้งมันโกโมโห
อ๋อ นี่อะไร
อืมอืมตายแล้วโอ๊ย
มา
กิ่งไม้ติด ติดเพราะกิ่งไม้อ้าได้แล้ว สวย โอ้ my god เด็ด สวรรค์ที่นา
ฮะ
มีไห่ด้วยโอ่ง ไม่ดรอปอะไรด้วยเซต อ้อพ่อค้าคนใหม่พ่อค้าหน้าสว่าง โอ้ชิ้นอัจฉริยะซื้อมาเลย หนึ่ง พี่มิมถอยได้ไหม
อืม
ในเกมในชีวิตจริงอะ โอ้นี่ไง มีของอีกแล้วโบนัสด้วย
ได้ยัง
กำลังเก็บเนี่ย
น้องวินได้ยัง
โอเคได้แล้วพี่มิม
เก็บไม้ได้
หนูขอไปเก็บไทย
สิบสองอันแล้ว
พี่มิมตอนตอนตอนความเดิมจากตอนที่แล้วอะ เรายังยังไม่ได้ไปป่า jungle เลยนะ
ใช่
เดี๋ยวเราไป jungle biome ก่อนไหมหรือว่าจะสร้างบ้าน
สร้างบ้านก่อนเดี๋ยวมืดขึ้นมาทำไง
เดี๋ยวหนูไปสำรวจให้นะ โอเคส่วนพี่มิมมาสร้างบ้านคนเดียวนะ
เดี๋ยวมันก็ไม่เสร็จจริง
เพราะว่าอันนี้หนูต้องการแบบ ไปเก็บแร่เพราะว่าไทเทเนียมมันเยอะมาก ในแบบเนี้ยโคตรโชคดีเลยที่มีพ่อค้ามาขายที่ขุดอีเตอร์เพชรอะ
หมาป่า น้องวินไม่มีแล้ว
อะไรอะ
ขวาน
อ้าวพัง ไม่มีแล้วใช่พี่มิมสงสัยเราต้องไปอันนี้แล้วล่ะ เออเก็บก้อนหินแล้วรีบเอาไปคราฟด่วนพี่มิมต้อง stick ไหมเนี่ยไอ้แท่งไม้อันเนี้ยเราสามารถเอามาทำ stick ได้
ห้าอัน
โอเคคราฟรัวๆเลย
จะไปดูก้อนหินก่อน
พี่มิมมีไหมแท่งหิน
มีเต็มเลยเนี่ย
ส่วนหนูหนูขอไป ตรงที่ช่วงเวลา อะไรนะจำไม่ได้แล้วอะ ช่วงเวลาที่เราไปไอ้นั่นอยู่อะ
อีกก้อนหินสี่
ขุดก้อนหินอะ
เฮ้ยหมาป่า น้องวิน
อีกดิ อยากจับเหรอ
ไม่มันจะกัด
Fucking you
น่ะน่ะน่ะ
ไอ้มา ฮะ
จะเอาอ่ะ
มันจะเอาเหรอ
มันไม่ให้ก้อนหิน อืม
เฮ้ยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวไปช่วย สักกระเบือจะพังอยู่แล้วเนี่ย
อย่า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 
เออพี่มิมเอามือตี
ไม่มีอะไรสิ
ก้อนก้อนหินคมนี่แหละไอ้เจ้าหมาหีหมาเออไอพี่มิมขอโทษเออนี่แหละ
เราตายแล้ว
พี่มิมหนีหนีไกลๆเรารับมือเองสับหมาป่านี่แหละนี่แหละทำร้าย พี่
ตายยัง
ฉัน เลือดเหลือน้อยมากเลือดเหลือห้าพี่มิมสามารถเอามือไปตีมันได้
ตายยัง
ตายแล้ว
โอเค
เรารอดพวกเรารอดกันแล้วล่ะ
ไปเก็บหินแป๊บนึง
โอเค เดี๋ยวหนูไปทำไอ้ตรงนั้นต่อดีกว่าไอ้ช่วงเวลานั้นอะ ช่วงเวลาที่เราทำอันนั้นอยู่อะไปเจอไอ้นั่นอะ jungle biome อะหนูจะไปสำรวจเอง ขวาน พี่เมี่ยงรีบเก็บก้อนหินแล้วเอามา craft เป็นก้อน เก็บเป็นขวาน
กี่อัน
เอออยู่ดูให้ อ่าสามชิ้น
โอเค
ไม่ใช่แท่ไม้นะไอ้นั่นน่ะ
หิน
หินใช่
หินมีสี่
โอเคได้แล้วพี่มิมเกินด้วย
กำลังไป
อืมเอาอะไรดีอ่ะ ผมรู้สึกหิวแล้วอะทำอะไรดีอ่ะ กินเนื้อหมูไปก่อนนะ ขอร้องเธออย่าแคตรี่ออกมานะ ความหนูหิวไม่ใช่หนูเมื่อยในเกมแล้วในแบบแบบมันเนี่ยมันมีที่เนี่ยมันมีแถบอันนี้ด้วยความ ความเหนื่อยอะถ้าเรา ถ้าเราเหนื่อยอะ คือเราไม่สามารถเดินเราสามารถเดินได้ช้าขึ้นนะ เนี่ยช่วงเวลาตรงนี้เนี่ย โอ้เฮลเน็ต
รู้แล้ว
คนป่าออกมาเล่นไล่อีกแล้ว
น้องวินอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อเกาะไฟฟ้าดิ
เออ
เดี๋ยวไปฆ่าคนป่าก่อน
โอ้โห
ใช้
ทำไงเลยทีนี้
ความ ดีของคนป่า นี่แหละ โอ้เฮล มันตื่นแล้ว ไม่มีอะไรแล้วชิปปิงแล้วกระบองเพชรจะพัง
หนีเร็ว
เออเจ็บ อย่าอีอย่าอู้อย่า
หนีหนีหนี
เฮ้ยเจอแล้ว jungle
ยังไม่ได้สร้างบ้านเลย
ตายแล้วชุดเกราะดูจะพัง
หนีเร็ว
พี่มีมรีบหนีกัน
ยังไม่ได้สร้างบ้านเลย
ทำอะไรดีอะ
หนีหนีก่อน
พี่มี เราต้องนอนแล้วนะพี่มีมเราต้องรีบนอนหมอบลงก่อนที่ฟ้าจะผ่า เร็ว ตรงใต้ใต้นี้ก็ได้ใต้เกาะลอยฟ้า
ไปไปไปเร็วเร็วเร็ว
ลบ พี่มิมก้มลงหรือนอนอะก้ม เนี่ย ไม่ได้ตายล้มเร็วเดี๋ยวฟ้าจะพา
ลงแล้วเนี่ย
โอ้โห ตัวพึ่งเราก็เหลือน้อยเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ ไปไหนอะ
โอ้โห นี่มันนรกจริงๆนี่นา
ใช่
เราจะทำได้ดีเราจะทำตามสัญญา
เอามาเอาเนี่ยมา
ขอ
หิน
ไม่มีแรงหินน่ะ
ไม่ไม่หมายถึงคราฟหินยังไง
หึ
คราฟ
กดลูกกระเป๋า Inventory แล้วก็กดนี่ craft
คราฟอันนี้
พี่มิมตอนนี้ฟ้าเราจะผ่าแล้วนะ
คราฟแล้ว
คืออาวุธหนูใกล้พังแล้วอะมันมีแต่ของดีๆหนูไม่อยากเสียดายของดีๆ
รอเหรอ
ทำไมดีอะเราไม่มีไฟครับเตียงนอน
น้องวิระวังคนป่าอยู่ข้างหลัง
อ้ามันจะโยนหิน
หนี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 
เอาไฟมาด้วย
ฮะ
ตรงหนูชอบความสว่าง ไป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 รีบหนี
ฝนก็ตก
โอ้โหโคตรแสบอะ
โอ้ตรงนี้ก็มีป่า ไหนเร็ว
ทำดีดี นี่ละกันนะ เอาอันนี้แหละเป็นที่หลักของเรา เฮ้ยพี่เมมอ้า เขาแตก วัวมันเอาเขามาโดนหนู หรือกำลังจะได้เห็น พี่มิมถอยหน่อยได้ไหมจะชาร์จแบต พี่มิมนั่งตรงหนูอ่ะ เออหนูจะไปนั่งตรงพี่มิม
เอาตาย
เอ้าพี่มิมตายเอ้ยอย่าอย่า อย่า
เกิดใหม่
ไม่เลื่อนละห้าเนี่ย
เกิดใหม่ได้ไหม
ได้
หนีมาเร็ว
เอา อีเร็วเก็บ
เราต้องมีบ้านจริงๆแล้วแหละ
เราต้องหนีจริงๆแล้ว พี่มิ
มีบ้านด้วย
จ้าเราจะได้ป้องกันคนป่าได้
ถ้าเช้าแล้วเราต้องรีบไปหา
อ้า
เช้าเราต้องรีบไปหาบ้าน
หนูตายเพราะอะไรเมื่อกี้
ไม่รู้
จะบอกฟ้าผ่านะ
ไม่ใช่
พี่มิมาถอย มีน่ากลัวไหมเมื่อกี้ น่ากลัวเนาะ
หาบ้านแล้ว
และคราวนี้เราจะอยู่รอดอะไรอ้าคุณตา ระวัง เย้ โอเคได้แล้วพี่มิมเอา มันมาแล้วนี่เร็ว กดไฟฟ้าไหมอะ เกิดดีกว่า What the hell
ไปสร้างบ้านกัน
ใช่ เราต้องหาเราต้องรอให้ฝนหายตกอะ ฟังนะ อยู่คนป่ามันออกมามาโจมตีเราตาย ก่อนสิ ดาวเรือน้อยแล้วนะเหลือสอง โอ้เฮล
เอ้ยเหลือสาม
ขอรู้สัก
ฝนหายแล้ว
แต่มันมืดแต่เสียนี้
เลือดเหลือน้อยแล้ว
เพื่อพี่เลี้ยงเหลืออยู่สี่ มึงเสียสละพูดอีกแล้วหรือเซ่ ฮะ
บอก
ใช่ ทุกกลางวันกลางคืนเหลือหนึ่งชิ้นแล้ว สูแล้ว โอเคได้แล้วพี่มิ้มไป เราหลั่นลาได้แล้วอู้ Shut up you mouth พี่เสือ
ไปสร้างบ้าน
ไป
เดี๋ยวรู้เลย สร้างบ้านตรงไหน
เกาะลอยฟ้ามันไม่มันจะเรียบ
ไปไป
อ่าตรงนี้ที่เดิมใช่ไหมอ่ะ น่าจะ เออไปสร้างที่เดี๋ยวหนูไปสำรวจป่า jungle นะเดี๋ยวมา หนูใช้สมุด warp ได้เลย
เดี๋ยวสร้างบ้านเหรอ
โอเคได้เลยจ้า
สร้างตรงไหน
หึ
สร้างในนั้นเลยเหรอ
นี่เกาะบนเกาะลอยฟ้าเลย ไม่ต้องทับประสาทนะ เดี๋ยวเออะไรนะ อะไรนะไอ้นั่นจะโมโหอ่ะคนพ่อค้า พ่อค้าสวรรค์
ไอ
โอ้เฮล นี่แหละ นี่แน่ตายไปเลยไม่ต้องเกิดเกิดหรอก อ้าวของดี What the hell is it? What the hell? เจอของดีแต่เจออันตรายด้วย พี่มิมเจอของดี
เออ
ไทเทเนียมบล็อก เก็บด่วนเลย เก็บไทเทเนียม
มีไม้ป่ะน่ะ
ฮะ
สร้างบ้านต้องใช้กี่อัน
เท่าไหร่ก็ได้ตามใจสไตล์เลย
เก้าอัน แล้ว
พี่มิมติด ช่วยด้วยติด
ทำไงล่ะ วาร์ปได้ไหม
ฮะ
วาร์ป
หนูเจอของดี
ตกตายเลย
เอา ตาย
วาร์ปได้
ไปไปหก สี่
ทำไมอ่ะตกน้ำตายเลย
ก็มันกระแทกพื้นนี่
ถ้ามันร่างวาร์ปได้ก็
ช่วยด้วยขึ้นไม่ได้
อ้าว
ของดีแล้วมันมีอันตรายนี่หนูไม่ชอบเลยนะ ตรงหนูต้องรีบเบิกมาด่วนเลย เบิกป่ะ เออได้แล้ว สมุดวาร์ป นี่ มาแล้วพี่มิม
กำลังขึ้นอยู่